ภาวะโลกร้อนนะครับเป็นสิ่งที่ทุกคนบนโลกใบนี้นะครับต้องมีส่วนร่วมในการรับผิดชอบในการร่วมมือกันแก้ไขลดปัญหา ผมเองในส่วนเล็กๆส่วนหนึ่งนะครับรู้สึกภูมิใจที่ได้นำนวัตกรรมเทคโนโลยีมาช่วยเหลือทำให้ปัญหาโลกร้อนลดลง
ท่านผู้ชมครับวันนี้เราปรับโลกเปลี่ยนพาทุกท่านมาอยู่ที่สวนยายดาเจ๊บุญชื่น สวนเกษตรผสมผสานที่มีการนำเอาเทคโนโลยีของ IRPC Smart Farming เข้ามาใช้ในการเพิ่มประสิทธิภาพในการทำเกษตรกรรม รวมไปถึงยกระดับให้ไปสู่การทำเกษตรกรรมแบบยั่งยืนนะครับ และวันนี้ผมอยู่กับพี่สุวัฒน์ทวีสัตย์ผู้จัดการนวัตกรรมปุ๋ยเคมีบริษัท IRPC จำกัดมหาชนครับ สวัสดีครับพี่สุวัฒน์ครับ
สวัสดีครับคุณป๊อปครับ
พี่สุวัฒน์ครับเทคโนโลยี IRPC Smart Farming เนี่ยฮะจะมีส่วนช่วยในการสร้างความยั่งยืนให้กับโลกใบนี้ได้ยังไงบ้างครับพี่
IRPC เราเชื่อว่านะครับธุรกิจชุมชนและสังคมนะครับสามารถเติบโตเคียงคู่กันไปได้อย่างยั่งยืนนะครับโดยการสร้างความสมดุลระหว่างการเติบโตทางธุรกิจ และการดูแลทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะครับสำหรับ IRPC Smart Farming ของเรานะครับเรานำเทคโนโลยีทางด้านอุตสาหกรรมมาครับมาช่วยภาคเกษตรกรรมทำให้เกษตรกรมีการใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่าที่สุดนะครับเช่นเราให้เกษตรกรใช้ปุ๋ยเฉพาะที่ดินต้องการเป็นการลดการใช้ปุ๋ยนะครับเพื่อลดการปล่อยก๊าซไนตรัสออกไซด์รวมถึงมีการพัฒนานวัตกรรมเป็นการให้อาหารพืชทางใบสร้างความแข็งแรงเจริญเติบโตให้กับพืชพืชก็สามารถดูดเอาก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ในอากาศเข้ามานะครับมาผสมกับน้ำที่อยู่ในดินแล้วปล่อยก๊าซออกซิเจนออกมาได้เพิ่มมากขึ้นด้วยครับ
แล้วระบบ Smart Farming ที่ทาง IRPC ได้นำเข้ามาใช้กับที่นี่นะครับ มีส่วนไหนบ้างครับพี่สุวัฒน์ครับ
เรานำมาใช้ด้วยกัน 3 ส่วนด้วยกันนะครับ ส่วนแรกคือเรานำปุ๋ยหมีขาว นวัตกรรมนาโนซิงค์ออกไซด์เป็นธาตุอาหารเสริมทางใบสำหรับพืช ด้วยความเล็กความจิ๋วของเขาเนี่ยครับเขาสามารถซึมผ่านใบพืชเข้าไปอยู่เซลล์พืช ในส่วนที่2นะครับเรามีคลินิกหมอดิน เป็นการร่วมมือระหว่างนักวิจัยจาก IRPC ร่วมกับหมอดิน ก็คือเกษตรกรผู้มีความเชี่ยวชาญ ความชำนาญเรื่องดินประจำพื้นที่นะครับเราใช้นวัตกรรมมาวิเคราะห์ตรวจสอบธาตุอาหารในดิน เราก็เติมส่วนที่ขาดทำให้ดินนั้นมีสภาพที่สมบูรณ์ ส่วนที่ 3 เราใช้ทุ่นโซล่าลอยน้ำติดตั้งในบ่อน้ำของเกษตรกร เป็นการใช้พลังงานอย่างคุ้มค่า ลดการใช้พลังงานไฟฟ้า ส่งเสริมการใช้พลังงานสะอาด ทุ่นลอยน้ำของเราเนี่ยเป็นนวัตกรรมเม็ดพลาสติกเกรดพิเศษเกรด HDPE ซึ่งมีความแข็งแรงทนทานยืดหยุ่นได้สูงนะครับเป็นการใช้แล้วเกษตรกรก็ลดการใช้พลังงาน ซึ่งเรามีความภูมิใจที่ได้ช่วยเหลือเกษตรกร ช่วยเหลือสังคม ช่วยเหลือชุมชนได้อย่างยั่งยืนครับ